นะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มา Workpoint เป็นครั้งแรกนะ ฝ่ารถติดมาแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวแนะนำคร่าวๆก่อนว่าใครถ้าใครมา มาแล้วกลัวกังวลว่าจะไปอะไรยังไงนะครับผมปักหมุดมานะ แล้วคุณก็มาถึงคลอง ข้างๆคลองประชาเฮ้ยเป็นประชากรใช่ไหม พอมาถึงจุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้มาเลยนะครับผมเนี่ยตรงรถที่มาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ โยนให้เราไปทางตามลูกศรแล้วก็ไล่ไปทางอาคารจอดเลยนะครับนู่น หลังนู่นเลยนะ อ่าด้านท้ายเลยก็มี โรงจอดรถนะครับผมแต่ส่วนที่ผม ให้ดูนี้คือ นี่ด้านหน้าไอ้นี่เจ้าตัวยุ่งปิ้ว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 นี่ เจ้าตัวยุ่งของ Workpoint นะ นี่นะครับผมแล้วก็ เป็นสนามบาสแป้นบาสเลยว้าว อ่าแป้นบาสนะตรงนี้นะเพราะช่วงนี้จะมีรายการบาสเกตบอลนะครับ บาสเกตบอลแล้วก็ อีกหลายรายการข้างในนะข้างบนก็เป็นโซนของอ่าห้องข่าวแล้วก็ห้อง สถานการณ์ต่างๆนะครับ แต่นี้ด้านนี้คือด้านหน้าว้าว นี่ Workpoint Entertainment นะใครมาก็ต้องมาตรงนี้แหละนะครับผม อ่าไปเราก็ไปเข้ามาไหนก็ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนกำลังรอศิลปินอยู่นะ เป็น <laughs> เป็นคอนเสิร์ตที่แบบไม่เหมือนที่ไหนนะเพราะที่อื่นเขาจะมีขาย อ่าไอ้เครื่องแอลกอฮอล์นะเพื่อปะทุกำลังของเราก่อนนะแต่ที่นี่ <laughs> เขาเขาเขาประดับไปด้วยแลคตาซอยก่อนนะครับผม เอ้ ก็อาจจะเป็น คอนเสิร์ตที่ดูแบบ ที่ดูน่ารักน่ารักนะ นะอาคารด้านบน นี่ ยังไม่ได้ดูทีนะ เออแต่อาคารบนสูงมากนะ แล้วมีชั้นสองชั้น สามชั้นสี่ชั้นห้าชั้น ตรงนี้นะ โอ้ สตูดิโอแชท ผู้คนก็ใส่แมสบ้างไม่ใส่แมสบ้างนะครับผมเพราะช่วงนี้ก็ไม่ แต่เราก็ควรจะใส่แมสนะ เริ่มจะมาแล้ว ไม่รู้ โซนนี้ก็จะเป็นโซน เริ่มเบียดกันแล้วครับผมเริ่มแย่งกันแล้ว อ๋ออันนี้ต่อแถวเพื่อที่จะ เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะเข้า ที่ห้องได้นะฮะตอนนี้ก็คือเขาเริ่ม เริ่มแจก wristband แล้วนะใครมี wristband ก็เริ่มแจกแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้เขาออกันอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้น่าจะ น่าจะแจกลายเซ็นนะแต่ว่าศิลปินยังไม่ยังไม่เห็นศิลปินเลยนะครับ อ่า
แถวสองขึ้นสามสามสี่
อันนี้อันนี้คือเขาทำอะไรครับ
นี่รายการบาสครับ
อ๋อ
รายการ ผู้แข่งแกร่ง
อ๋อ
ที่คอนเสิร์ตเหรอ
ครับคอนเสิร์ต อ้าว
อีกห้านาทีประตูฮอเปิดแล้วนะคะเปิดจริงๆแล้วแม่จ๋าขึ้นได้เลยนะตอนนี้ ห้านาที songrider จะเปิดประตูฮอแล้วนะคะ เปิดจริงๆรอบนี้เปิดจริงๆ ใครยังไม่มีแรีบแรกนะคะ
มาก
กินดิ
อีกอีกห้านาทีฟังฟัง song songrider เขาจะเปิดแล้วไป อันนี้เขาเป็นรายการรายการบาส รายการบาสผู้ผู้แข็งแกร่งอะไรสักอย่างเนี่ยที่เขาลงเอ่อที่เขาลงทะเบียนไว้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไป เอ่อ ขึ้น ประตูคอนเสิร์ตด้วยกันนะครับผม เข้าประตู ด้านหลังเลยนะครับ
นะคะ จะขึ้นได้เฉพาะถุงน้ำพลาสติกที่มีฝาปิดเท่านั้นนะคะ
นี้กลับบ้านกลับกี่โมง
ว่ามานี่นี่เสื้อ
ใครมี wristband แล้วขึ้นได้เลยจ้าประตูขวามือศิลปินพร้อมสุดๆ
ศิลปินพร้อมนะ ทุกคนพร้อมหรือยัง นะครับ
ใครยังไม่ได้ปริ้นบัตรใครที่แค่ซ้ายมือนะคะมีบัตรแล้วต่อแถวด้านขวาเลย บัตรยังพอมีเหลือนะจ๊ะ ใครหลังนั่งต่อเพื่อซื้อเพิ่มได้นะ
เออ เราก็มา
ซองไรเดอร์จะเปิดประตูรอ
ตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปนะครับผมเนี่ย
ด้านบนมีถุงกระเป๋าอีกรอบนะต้องต่อแถวนะ
ใช่ครับ เราผ่านเข้ามาได้ง่ายนิดเดียวครับผม
อีกหนึ่งรสครับดีโด้ครับดีเรื่องรายละเอียด
วันนี้บอกเลยนะคะว่าเราส่งของมาเพิ่มเลยค่ะ โอ้โหนั่นเองค่ะน้ำผลไม้นะคะคือรสชาติด้วยกันค่ะเลือกแจกในทันทีเลยค่ะทุกคนค่ะ
นี่บาสเกตบอล
เป็นน้ำสับปะรดน้ำส้มแบบนอนน้ำแตงโมองุ่นรวมไปถึงสตรอเบอรี่ลิ้นจี่และส้มสายน้ำผึ้งนั่นเองค่ะเก็บรสชาติแบบจัดเต็มเลย
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ สามารถหยิบฟรีได้แล้วก็มีของดีๆมาแจกแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แวะเวียนกันมาได้ขอบคุณดีโด้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับอีกไม่กี่วินาทีนะครับบิ๊กฮอลของเราจะเปิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น standby รอไว้ให้ดีเลยความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์อีกหนึ่งครั้งครับเครื่องดื่มโอทีขวดใหญ่ สิบ บาท ลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีนะครับ ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอร่อยใหม่ดาลี่เฟรชโปรเทค two in one ยาสีฟันผสมน้ำยาบ้วนปากครบจบในขวดเดียวดีโดแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งผลิตดีคุณภาพทุกขวดนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับคอนเสิร์ต Song Rider นะครับ เล่นเกม เล่นเกม เอาเล่นเกมกับดีโดนิดนึงดีโดมีเกมด้วยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ค่ะเรามีของรางวัลมาแจกเพิ่มเติมค่ะนอกจากที่มีน้ำผลไม้มาแจกแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะแจกนะคะน้องหมอนสิบ
กินดิ
นั่นกินฟรีเหรอ
รอบนั่นเองค่ะสี่รางวัลในรอบนี้บอกได้เลยว่าแจกง่ายเหมือนเดิมค่ะกติกาของเราง่ายนิดเดียวนะคะวันนี้ดีโดเรามาพร้อมกับดอเด็กและตัวดีค่ะวันนี้ท่านใดนะคะที่คุณมีชื่อในบัตรประชาชนค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือนามสกุลด
เอาละฟรี
ไม่น้อง
อเด็กนะคะหรือตัวดีค่ะพร้อมกับคุณถือในมือนะคะกับเครื่องดื่มนะคะน้ำผลไม้จากดีโดสี่ท่านรับของรางวัลของเรากลับบ้านไปเลยค่ะ
น้องจ๋าก็ดีครับขอบคุณครับ
ดอเด็กหรือว่าตัวดีครับดอเด็กหรือว่าตัวดีถ้าคุณมีในบัตรประชาชนนะครับเอามายืนยันกับเรานะ
แล้วถือน้ำผลไม้
และมีดีโด มีดีโดหนึ่งขวดด้วยมีดีโดหนึ่งขวดด้วย
ได้เลย
ดีโดหนึ่งขวด
ดีโดมีไหมดี
อ่ะเอาเลย
มาแล้ว
โดหนึ่งขวด
ดีโดอยู่ไหนดีโดอยู่ไหนดีโดหนึ่งค่ะ
ซึ่งจริงๆดีโดเขาแจกฟรีอยู่แล้วนะ
สองค่ะ
ดีโดอยู่ไหน
และสามเหลืออีกหนึ่งท่านค่ะ
อ๋อมีต้นดีด้วยเลย
อีกหนึ่งท่านครับ
อีกหนึ่งท่าน มาแล้วไหนดีโดอยู่ไหนโอเคครบแล้วนะคะตอน
อ่า
ตัวดีมีฮะ
นี้นะ หนึ่งค่ะสองค่ะ
สาม
สาม
และสี่โอเคครบแล้วนะครับ
และสี่ โอเค แจกไปเลยค่ะ นี่เลยอย่าเพิ่งไป
ยกให้ดีครับ
อ่าแล้วดีโดเนี่ยตัวดีโด
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเก็บรูปร่วมกันสักนิดนึงค่ะเดี๋ยวขยับมาตรงกลางสักนิดนึงค่ะ
ด้วย น้องหนูยินดีด้วยค่ะ
โอเค
นะครับ
ให้พี่ปูเป็นคนมอบให้เลย
เดี๋ยวจะหล่นนะครับเพราะปล่อยจะหล่นนะครับ ผมขอบคุณนะโอ้เยี่ยมเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะโอเคอ่ะเดี๋ยวหันตัวเองมองกล้องนะคะด้านหน้าเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวขยับมาอยู่ตรงกลางได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับถ่ายรูปหนึ่งรูปครับเชิญตรงกลางเลย ครับ กล้องนี้นะครับพวกเราครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับหนึ่งสองสามเย้
เย้
โอเค
โอ้โห
เสียงปรบมือทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อูนด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเครื่องดื่มดีโด้ด้วยพวกเรา
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชม ครับไม่กี่อึดใจบิ๊กฮอลของเราจะเปิดประตูนะครับขอให้ท่านทุกท่านมีความสุขกับคอนเสิร์ต Songrider ขอบคุณครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับบิ๊กฮอลของเราจะเปิดประตูนะครับสามารถเดินมาต่อแถวด้วยความเรียบร้อยได้เลยนะครับพวกเราครับ เราจะแบ่งเป็นสามช่องนะครับ
เอาน้อง
ไปเอาดีโดกิน
เอาละ ไม่เอาไม่เอา
มีสีแดงสีเหลืองและสีเขียวนะครับซึ่งด้านหน้าประตูเนี่ยจะมีเหมือนตะแกรงบอกสีไว้อยู่แล้วนะครับใครสีอะไรสามารถเดินมาเข้าแถวด้วยความเรียบร้อยได้เลยนะครับ ทุกท่านจะมีความสุขกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับพี่ๆศิลปินทุกคนตั้งใจมากจริงๆนะครับสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับเรามีสีระบุชัดเจนนะครับตรงตะแกรงด้านหน้านะครับ
เอา
แดงเขียวเหลืองตรงไหน
เชิญเลยนะครับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านสนุกสนานนะครับกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ Songrider กระแสตอบรับจากทีวีที่ทุกคนร่วมดูร่วมเชียร์กันนะครับ วันนี้เรามาเจอทุกคนที่บิ๊กฮอลล์ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของบิ๊กฮอลล์ด้วยนะครับคอนเสิร์ตของเราเจอกันแน่นอนนะ
สีเหลืองอยู่ไหนเนี่ย ดูก่อนที่
ต้องหยุดถ่ายนะครับเราจะหาแถวอยู่ตอนนี้
เนี่ยสีเหลือง อ่ะ ต่อนี่แหละ
สามารถเดินมาเข้าแถวกันได้เลยนะครับ อีกไม่กี่นาทีนะครับบิ๊กฮอลล์ของเราจะเปิดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับ ด้านในนี่สวยสดงดงามอลังการด้วยแสงสีและเสียงนะครับ วันนี้สนุกสนานกันแน่นอนกับคอนเสิร์ต Songrider ครับศิลปินที่คุณรักและชื่นชอบรออยู่บนเวทีอยู่แล้วนะครับ มีสีเขียวสีเหลืองและสีแดงนะครับ เข้าแถวตามสีของท่านได้เลย